เย้ นี่ครับ วันนี้อยู่ที่บางแสนนะจ๊ะ นี่ทะเลบางแสน ก็ ขับรถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยว พอดี เห็นว่าวันนี้มี คาเฟ่เขาเปิดใหม่พอดี ก็เลย จะมาดูสักหน่อยนะจ๊ะ ว่าเป็นยังไง อ่า ก็จริงๆแล้วผมมากับเทสลาคันนี้นะครับ นี่คือเทสลาที่มาด้วย เป็นเทสลาของพี่โจนะแต่ไปดูรีวิวกันในเพจนะ ว่าเทสลาเฟี้ยวขนาดไหนเป็นรถที่ผมชอบมากครับเทสลา รถในที่ใฝ่ฝันเลยว่า อยากจะมีเป็นรถไฟฟ้าที่อยากจะมีฮะ แต่ ด้วยราคาแล้วก็ด้วย เวลานี้นะ ไม่มีปัญญาแน่นอนฮะ ปล่อยมันไปก่อน ก็ นี่ครับ ร้านคาเฟ่ผมเห็นทอยเลสซิ่งเข้ามานะครับ ที่ The Toy นะครับ ว่านี่ฮะ ญี่ปุ่น นะบางแสน เจ๋งมากครับ ว่าจะมีขายอาหารนะ ญี่ปุ่นนะ ออกแนวญี่ปุ่น ญี่ปุ่นหน่อย แปลกมากนะวันนี้เป็นเป็นวันอังคารนะ แต่ว่า คนเยอะมากครับ คนแบบว่า คนแน่นมาก นะ สั่งของนะ สั่งของได้ที่นี่นะ เห็นไหม อืม เอาว่าเด็กๆก็คงมาถ่ายรูปกันนะ เปิดร้านวันแรกนะ ก็ ไม่ ถ้าแบบว่า ถ้าแบบว่ามีรถมาจอดตรงนี้นะ อย่างที่ที่เขาถ่ายกันเมื่อกี้นะ เหมือนญี่ปุ่นมากเลยครับ รถญี่ปุ่นแล้วมาจอดตรงนี้ จะแบบว่า โอ้ ทำแล้วแบบเหมือนญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่ได้คนเยอะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารถเทสลามาจอดตรงนี้ได้หรือเปล่า เอ้ย อยากเอามาจอดถ่ายจังเลย แอบเห็น พี่เขาเอามาจอดถ่ายกัน เหมือนญี่ปุ่นมาก นี่ซีวิก สวยงาม นี่ ถ้าจอดถ่ายได้นี่จะเฟี้ยวมากเลยครับ ป่ะ คนเยอะขนาดนี้ สั่งอะไรกินก็คงลำบากอะครับ ร้านน่ารักมากครับ แดดก็ร้อนเช่นกัน อ๋อมีห้องแอร์นะฮะ ไม่รู้ว่าเปิดหรือยัง ก็ใครสนใจก็มาได้นะครับ วันนี้ก็ถือว่า พลาดเป้าไปนิดนึง ไม่รู้ว่าจะเอารถมาจอดถ่ายได้ไหม เดี๋ยวต้องขอลองขออนุญาตเขา บางแสนครับ ง่ายๆเลย อยู่เลียบหาดบางแสน อ่า ไม่ได้มาทะเลนานแล้วครับ เออเปิดวันแรกครับ <laughs> คนคนเลยมาเยอะ ว้าวเสียดายครับ โอเค ก็ เดี๋ยวฝากคลิปรีวิว อ่าตัวเทสลานะคันนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นเราตั้งใจทำจริงๆ วันนี้เราเอา กล้องใหญ่มา นี่
ยืนตะโกนทั้งวันละ
นี่เอาเทสลามาจอดที่ อยู่ที่ไหนดี โอซาก้าป่ะพี่อย่างงี้
อันนี้ติดชายชายทะเลน่าจะ
<laughs> อ่า
ครับ
เป็นพวกเอ่อ
อ่า
ทางเกาะทางใต้นะ
ทางเกาะใต้เกาะใต้หน่อยครับ
<laughs> อ่า ก็มีทะเลนะครับ
ได้ได้
นี่
ไหนก็แวะมาแล้วถ่ายหน่อย
อืมทางนี่พี่เขาเป็นอยู่ที่ร้านนี้นะครับอ่า
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ เดี๋ยวผมเอาไปลงที่เพจนะครับก็เป็น
ครับ ช่วงนี้เราก็จะขายในส่วนของตัวชาเขียวกับทายากิอยู่นะครับผม
ครับ
ครับเดี๋ยวรอวันที่สิบผมจะขายในส่วนของราเมงแล้วก็ของขี้เมาของกินเล่นอะไรอย่างนี้ด้วยครับแล้วก็พร้อมด้วยแอลกอฮอล์ในวันที่เขาพร้อมให้เราขาย ครับผม
อืม พอดีมีรุ่นพี่ที่ขับรถซิ่งมาตอนนั้น
อ๋อครับผม
อ่าเขามาถ่ายแล้วผมก็เลยตามมา
อืมขอบคุณครับ
อ่า พอดีนี่ครับ วันที่สิบนะฮะเขาบอก เขาจะจริงจังกว่านี้
ใช่ครับวันนี้ในขอเป็นส่วนของเครื่องดื่มก่อนแล้วกันครับกับขนมทายากิไปก่อนครับผม
อ่าคายากินี่คือไอ้ขนมปังปลาป่ะครับ
ใช่ครับขนมปลาครับจะมีไส้ถั่วแดงกับไส้คัสตาร์ดนะครับผมมีสองสูตรด้วยนะครับสูตรครัวซองกับสูตร
อืม
original นะครับผมครับ
นี่วิวถ่ายรูปโอเคมากฮะมามาวันนี้คือแบบว่า
อ่า
ไม่มีที่จะให้นั่งฮะ
ใช่
ต้องรอเวลา อ่า โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับฝากด้วยนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวมาใหม่นะ